สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิสายนาปังทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เอาหลักเกณฑ์พิจารณา ข้าวนะครับกับหญ้าให้ฟังนะครับว่า ถ้ามันเป็นข้าวนาปีนะครับ ข้าวที่มีอายุ ตามเดือนนะครับหรือว่าตามกำหนดเดือนในการเกี่ยว เราจะพิจารณาการฉีดยาหญ้าแบบไหนนะครับ ก็คุณเห็นไหมครับเนี่ยอันนี้คือ ลักษณะ ลูกพุนะครับหรือว่าลูกหญ้าเต็มเลยเห็นไหมครับว่ามันอยู่ใต้ข้าวเต็มเลยเนาะ เนี่ย ลักษณะแบบเนี้ย ถามว่า ถ้าเราไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเนี่ย หญ้ามันจะโตไหมเนี่ยที่คุณเห็นเนี่ยนะครับเนี่ยคือลูกพุ ถ้าลักษณะ หญ้าที่มันขึ้นใต้ข้าวแบบนี้เต็มเลยนะครับ ตราบใดที่ฝนไม่ตก ตราบใดที่ดินไม่ชื้น ฟังดีๆนะครับ ตราบใดที่มันไม่มีน้ำ และมันก็ดินขาวแบบนี้ นะครับ หญ้าก็ไม่มีวันเติบโต ไปกว่าข้าวครับ อธิบายตามหลัก เหตุและผล ในการประหยัดต้นทุนให้ฟัง คุณเห็นลักษณะ หญ้าไหมครับ นี่นะครับ ข้าวเนี่ยมันเติบโตในลักษณะแตกหน่อแตกยอดขึ้นมาก่อนหญ้าถูกไหมครับ ข้าวมันจะได้อยู่ประมาณ1คืบหรือประมาณ3ใบถูกไหมครับ และหญ้ามันก็จะเติบโตตามฉะนั้น ตราบใดที่ดินมันยังแห้งอยู่ในลักษณะที่ท่านเห็นแบบนี้ ยังไงหญ้า ก็ไม่ชนะข้าว นะครับเพราะว่าข้าวเนี่ย มันจะโตกว่าสูงกว่า และ มีการเจริญเติบโตได้ดีกว่าในลักษณะที่ท่านเห็นแบบนี้ฉะนั้น เราจะฉีดยาฆ่าหญ้าตอนไหนนะครับในข้าวปีหรือนาปังถ้าเป็นนาปังเนี่ยเราจะนับอายุข้าวเนี่ย7 ถึง 10 วันหรือพิจารณาตามลักษณะ น้ำครับ ก็คือถ้าเป็นนาปังเนี่ย เราต้องเข้าใจพื้นที่ตัวเองก่อนนาปังเนี่ยพื้นที่ตนเองเนี่ยเลื่อมขนาดไหน ต้นข้าวสูงขนาดไหน สามารถหล่อน้ำได้ทั่วดินหรือว่าทั่วแปลงนา และไม่ท่วมยอดข้าวได้ขนาดไหน ฉะนั้นเมื่อเราเห็นต้นข้าวเรา หนีน้ำพ้นแล้วลักษณะพื้นดินเราเสมอแบบนี้และข้าวหนีน้ำพ้น เราถึงจะทำการฉีดยานะครับเราไม่ได้โฟกัสว่าข้าวจะมีใบกี่ใบนะครับเราไม่ได้โฟกัสว่าหญ้าใต้พื้นดินหรือว่าใต้ข้าวเนี่ยจะเยอะแค่ไหนเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้น เราโฟกัสตรงที่ว่า ถ้าเราฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วเนี่ย เราเอาน้ำหล่อใส่ในข้าวเราปั๊บเนี่ย น้ำจะต้องท่วม ดิน แล้วก็ท่วมหญ้าที่อยู่ใต้เท้าข้าว และไม่ท่วมยอดข้าวอันนี้คือสิ่งที่ผมจะจับประเด็นถ้าเป็นนาปังถ้าเราทำตรงนี้ได้ปุ๊บผมก็จะทำการฉีดยาฆ่าหญ้านะครับ แปลงนี้ก็ฉีดไปแล้วนะครับฉีดไปเมื่อวานตีว่าฉีดตอนข้าวอายุ 7-8 วันนะครับฉีดไปแล้วส่วนนาปีเนี่ย เราไม่มีน้ำนี่ครับ คุณฉีดยาไป คุณก็ไม่มีน้ำหล่อถูกไหมครับ ฉะนั้นเมื่อคุณไม่มีน้ำหล่อปั๊บเนี่ย แล้วเราฉีดยาไปเนี่ยในลักษณะดินแห้งดินแข็งดินกังแบบนี้เนี่ยดินแห้งๆขาวๆอย่างเงี้ย ฉีดไปหญ้าก็ไม่ตายถ้าคุณไม่มีน้ำหล่อหลังฉีด3 วัน ฉะนั้น การพิจารณามะลินาปีที่จะฉีดยาฆ่าหญ้า คุณต้องรอให้ฝนตก คุณต้องรอให้ดินชื้น นะครับหรือรอให้มีน้ำ คุณถึงจะทำการฉีดยาฆ่าหญ้าได้ อ้าวถ้าผมพูดแบบนี้ปุ๊บเดี๋ยวคุณก็จะมีคำถามว่า แล้วไอ้หญ้าที่มันอยู่ใต้ข้าวเนี่ยมันไม่เติบโตเหรอ มันเติบโตครับแต่ไม่เติบโตชนะข้าว เพราะว่าดินมันแข็งรากมันเดินไม่ได้ หญ้าที่อยู่ใต้ข้าวที่คุณเห็นอยู่เนี่ยอย่างกระสาหร่ายเนี่ย มันจะเติบโตและก็โตไวต่อเมื่อมีฝนเนี่ยต่อเมื่อฝนตกต่อเมื่อดินชื้นต่อเมื่อฝนปล่อยฝนพรม ฉะนั้น วิธีการจะตัดตอนหรือว่าตัดกำลังหญ้านะครับ ดินแห้งขาวแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยรอฝน ฝนตก ดอกแรกตูมน้ำจะมีแฉะเฉาะแฉะหรือว่าน้ำจะเยอะ ฉีดยาเลยครับเนี่ย สมมติฝนตกหมดเลยนะครับแล้วดินเนี่ยอุ้มแฉะน้ำไปหมดเลย นะครับ คุณก็ฉีดยานะครับฉีดเสร็จปุ๊บ คุณก็ปิดหัวคะนานะครับปิดหัวคะนาเสร็จคุณก็ มีน้ำก็วิสัยไม่มีก็ปล่อยตามปกติเราฉีดเพื่อให้หญ้า ในนาข้าวเนี่ยมันอานหรือว่ามันโทรมลงครับเราไม่ได้ฉีดให้หญ้ามันตาย เพราะนาปีคุณจะฉีดให้หญ้าตายมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่า1อะไรครับพื้นที่ไม่เสมอ 2พื้นที่สูงสูงต่ำต่ำน้ำถึงบ้างไม่ถึงบ้างการฉีดยามีหน้าที่ฉีดให้หญ้าพิการแค่นั้น เมื่อหญ้าพิการปุ๊บข้าวมันได้รับน้ำฝนมันได้รับ น้ำมันก็จะโตขึ้นมา และ ใบข้าวจะคุมหญ้าเองครับโดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสเรื่องยาฆ่าหญ้าเยอะ แต่เน้นต้นข้าวให้เยอะกว่าหญ้านะครับอันนี้คือประเด็นที่อยากจะให้จับจุด อย่างบางคนถามบอกว่า ถ้าเราอยากฉีดถ้าคุณมีเงินคุณมีต้นทุนคุณจะฉีดยา2รอบมันก็ไม่มีปัญหา นะครับก็คือฉีดตอนมันเป็นลูกพุ นะครับแล้วก็ไปฉีดเก็บอีกทีก่อนใส่ปุ๋ยสิงหาอย่างเงี้ยหรือว่าฉีดตอนใส่น้ำนะครับ อันนี้ก็ไม่มีปัญหาถูกต้องนะครับทำได้ถ้าคุณมีตังค์อันนี้ผมมี แนวทางที่มันลดต้นทุนไงแนวทางที่แบบมันไม่ได้ใช้เงินแบบเวอร์หรือว่า ใช้ยาในการฉีดฆ่าหญ้าแบบ ทิ้งขว้างนะครับฉีดให้มีประโยชน์ที่สุด คือฉีดเมื่อดินมีความชื้น นะครับ ฉีดแล้ว คุณต้องมีน้ำหล่อ นะครับถ้าฉีดแล้วไม่มีน้ำหล่อ ก็อย่าเพิ่งฉีด เพราะดินขาวตกสะเก็ดแบบนี้ยังไงหญ้าก็ขึ้นไม่ได้หน้าดินแข็งไม่มีอะไรขึ้นบนหน้าดินแข็งได้ แต่มันจะขึ้นต่อเมื่อหน้าดินมีความชื้นหรือหน้าดินเละ จำไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าหรือข้าวก็ตาม ฉะนั้น การฉีดยาไปปั๊บ คุณต้องมีน้ำนะครับ หล่อตามตูดหลังฉีด แต่นาปีทำไม่ได้แน่นอนนาปีคุณต้องรอให้ฝนตกดินชื้นดินเปียกเพราะเมื่อฝนมันตกลงมาปุ๊บ ข้าวปีที่กำลังขึ้นแบบนี้อยู่ หญ้ามันกำลังโทรมเพราะมันโดนแดดเผานะครับดินแห้งโดนแดดเผารากเดินไม่ไหวฉะนั้นเมื่อฝนมันตกปุ๊บรากมันจะได้รับความชื้นจากน้ำและมันจะเดินรากได้ลึกได้เก่งกว่าข้าวฉะนั้นเราก็จะฉีดยาตัดตอนให้มันพิการไว้ก่อน และเมื่อเราฉีดยาปุ๊บมันก็จะเติบโตช้าลงหรือว่าไม่เติบโตเลยคราวนี้ ข้าวมันก็หนีทัน และ ยาที่ผมแนะนำผมจะไม่แนะนำทุกท่านให้ใช้ยาพวกที่ มันแรงเกินไปจนข้าวตายหรือว่าข้าวโดนน้ำรวบน้ำท่วมตายอันนั้นมันพวกคุณก็ใช้ยาแรงเกินไป นะครับ ผมเลือกยาที่มันไม่ได้ทำลายข้าวขนาดนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับสำหรับนามะลิเนาะผมก็แค่พูดไว้ก่อนนะครับทุกคลิปเนี่ย ผมแค่พูดเป็นแนวทางให้ไปก่อนผมยังไม่ได้ลงมือทำแถวบ้านผมมันทำช้านะครับทำก่อนก็หาว่าบ้านะครับ ทำช้า ก็หาว่าบ้าทำก่อนก็หาว่าบ้าแต่ปัญหาจริงๆที่ผมไม่ทำก่อน ก็เพราะหนึ่งมันล้ม ทำก่อนทำเร็วข้าวมันล้ม นะครับถ้าทำช้าเนี่ยมันโฟกัสเรื่องปุ๋ยเรื่องยาได้ง่ายกว่า ผมก็ถึงได้ทำช้านะครับฉะนั้นก็เอาแนวทางการพูดแบบนี้ไปก่อนนะครับ ส่วน ถ้าคุณมีเงินมีงบประมาณเยอะก็ ฉีดยาแบบที่ผมขึ้นไว้ในรูปนาปังนะครับ ฉีดได้เลยแต่ฉีดในลักษณะ ลูกหญ้าเป็นลูกพุนะครับ แล้วก็หลังฉีด3วันหล่อน้ำแต่ถ้าคุณไม่มีน้ำหล่อฉีดไปก็ไม่ได้มีผลอะไร เพราะว่าฉีดไปแล้วยังไงหญ้าก็ไม่โตแล้วหญ้าก็ไม่ตายด้วยเพราะว่าดินมันแห้งครับ เนี่ยดินแห้งแบบนี้คุณฉีดไปแล้วหญ้ามันจะตายไหมล่ะครับ ส่วนถ้าดินชื้นๆดินเฉาะแฉะหรือว่ามีน้ำเฉาะๆแฉะๆอันนั้นน่ะดีครับฉีดแล้วตายนะครับ โอเคนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณพี่ๆชาวนาทุกท่านนะครับที่รับฟังพูดคุยกันเนาะ ไปก่อนนะครับ